สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านสู่ไฮไลท์ข่าวเด่นสุพิมพ์เพชรภูมิ พบกับดิฉัน จันทิพย์พวงน้อย รับหน้าที่พาทุกท่านมาอัปเดตข่าวเด่น ฉบับวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉบับนี้มีข่าวใดน่าสนใจ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ กกต.มีมติเพิกถอนสิทธิ์กลุ่มพลังท่าแรงยกทีม พร้อมสั่งเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าแรง อำเภอท่ายางทั้งสองเขตเลือกตั้ง แทนเจ็ดสทที่ถูกใบแดง ฐานกระทำความผิดพระราชบัญญัติการเลือกตั้ง พร้อมให้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าแรงครั้งที่ผ่านมาด้วย ดำเนินคดีอาญากับอดีต สิบสอง ผู้สมัครของกลุ่มพลังท่าแรงและผู้สนับสนุน โจรโรคจิตอาละวาดขโมยกางเกงในสาวที่อำเภอชะอำ เสื้อชั้นใน ชุดนอน ตากไว้ถูกซิลต่อเนื่องโดนกันหลายหลัง กล้องวงจรปิดจับภาพผู้ก่อเหตุได้ชัด หวั่นความปลอดภัยของหญิงสาว โร่แจ้งสภ.ชะอำตามล่าตัว เทศบาลเมืองเพชรบุรี ผนึกตำรวจสภ.เมืองเพชรบุรี จัดวันเวใหม่ เริ่ม สิบสี่ พฤศจิกายน เส้นถนนนอก ถนนดำเนินเกษม ถนนชีสะอิน ช่วง เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที และ สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เว้นเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี เตรียมจัดมหกรรมศิลปวัฒนธรรมอาเซียนสัมพันธ์ และการแสดงนานาชาติครั้งที่ สิบเอ็ด หลายชาติเข้าร่วมกิจกรรม ชูเอกลักษณ์เมืองเพชร ด้านเสื้อผ้าแต่งกาย อาหารและศิลปวัฒนธรรม มหรสพสาระบันเทิงครบครัน ชมฟรี ห้าถึงเจ็ด ธันวาคมนี้ ณ ลานอุทยานรสี่หน้าเขาวัง อลงกรณ์พลบุตร ชูเพชรบุรีโมเดล แก้ปัญหาลิงเมืองเพชร ลดความขัดแย้งลิงกับคน ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคลิง ประสานจังหวัดเพชรบุรี กรมปศุสัตว์ กรมอุทยาน สำรวจพื้นที่สร้างศูนย์ลิงแสมที่ป่าแก่งกระจาน ตั้งเป้าให้จังหวัดเพชรบุรีเป็นแบบอย่างการแก้ไขปัญหา ดอกเตอร์ยุทธพลอังกีนันท์นำคณะตรวจพื้นที่พะเนินทุ่ง เปิดท่องเที่ยวอุทยานแก่งกระจาน หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ ชวนสัมผัสอากาศหนาว ชมสายธารทะเลหมอก ธรรมชาติป่ามรดกโลก หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ยืนยันความพร้อมรับรองนักท่องเที่ยว ขึ้นยอดเขาพะเนินทุ่ง ต้องใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้น พลิกหน้าในอ่าน อาจารย์ล้อมเพ็งแก้ววิภาค การเมืองยุคผึ้งแตกรัง วัดใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะอยู่หรือไป กรณีโน้ต สักเสื้อแดง ศรีสุวรรณ โตโน่ สะท้อนสังคมกำลังป่วยไข้ และอ่านสัมภาษณ์พิเศษ เปิดใจดอกเตอร์ยุทธพลอังกีนันท์ รองหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมลงสมัครสสเพชรบุรีเขตหนึ่ง บทความธุรกิจเศรษฐกิจฉบับนี้ พาไปทำความรู้จัก บี วาย ดี ยนตรกรรมรถยนต์ไฟฟ้าคุณภาพอันดับต้นของโลก ที่เครือสิทธิพันธ์สยายปีกเป็นตัวแทนจำหน่าย เปิดโชว์รูมและศูนย์บริการครบวงจรที่อำเภอชะอำ พร้อมชวนผู้มีใจรักการถ่ายภาพ ทั้งมือใหม่มือเก่า คว้ากล้องถ่ายภาพ หยิบโทรศัพท์มือถือ ไปแชะมุมดีๆ ปังๆ ว้าวๆ ในพื้นที่เทศบาลตำบลท่ายาง แล้วส่งผลงานเข้าประกวดถ่ายภาพในหัวข้อ ว้าวแอทท่ายาง ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สี่หมื่นห้าพัน บาท คอลัมน์เพชรภูมิวาไรตี้ฉบับนี้ พาไปรู้จักแกงหัวตาล คัดสรรวัตถุดิบท้องถิ่น ภูมิปัญญาอาหารคู่บ้านคนเมืองเพชร ส่วนคอลัมน์ลิดไดฉบับนี้ คณะอนุกรรมาธิการด้านศิลปะและวัฒนธรรม วุฒิสภา เชิญคนเมืองเพชรร่วมสัมมนา จัดตั้งสถาบันภูมิภาษาและปัญญาแผ่นดิน องค์การมหาชนเขตภาคกลาง และอ่านเรื่องราวดีๆของชุมชนย่านเมืองเก่าฟื้นฟูการแสดงหนังใหญ่วัดพลับ ร่วมมือครูวีระมีเหมือน ถ่ายทอดวิชาเชิดหนังสู่เด็กเพชรบุรี ในคอลัมน์อาร์ตไลฟ์ ส่วนคอลัมน์สภากาแฟ พาไปกราบนมัสการพระอาจารย์อาทิตย์สุเมธโส พระนักคิด นักพัฒนา ศิษย์เอกหลวงพ่อคงวัดเขากลิ้ง เทพเจ้าแห่งแก่งกระจาน ปิดท้ายด้วยคอลัมน์เพชรภูมิพระเครื่องฉบับนี้ พาไปศึกษาส่องเหรียญพัดยศ ฉลองเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลวงพ่อคงวัดเขากลิ้ง อำเภอแก่งกระจาน และศึกษาส่องเหรียญพระเครื่อง วัตถุมงคลมากมาย ในคอลัมน์นักเลงพระเครื่อง วัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรี จัดพิธีมหาพุทธาภิเษกครั้งใหญ่ในรอบศตวรรษ จัดสร้างพระผงพุทธคุณ และเหรียญที่ระลึกอนุสรณ์ครบ หนึ่งร้อย ปี หลวงพ่อวัดมหาธาตุเพชรบุรี เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงประทานไฟพระฤกษ์จุดเทียนชัย พิธีมหาพุทธาภิเษก เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี ธงชัยธรรมคโช เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม วัดไตรมิตรวิทยาราม ประกอบพิธีเจิมและจุดเทียนชัย พิธีมหาพุทธาภิเษก ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันขึ้นเก้าข้ามเดือนห้า ปีขาน ราชาโชค ชัยโชค อมฤตโชค ณ พระวิหารหลวงวัดมหาธาตุวรวิหาร พระอารามหลวง ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ร่วมสั่งจองวัตถุมงคลพระผงพุทธคุณ และเหรียญที่ระลึกอนุสรณ์ครบ หนึ่งร้อย ปี หลวงพ่อวัดมหาธาตุเพชรบุรีได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สาม สอง เจ็ด หก หก แปด ศูนย์ แปด ห้า ห้า หก สอง สอง หก สาม ห้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม หก หก สอง หนึ่ง ศูนย์ หก สอง สี่ สอง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เก้า ห้า ห้า สาม เลขบัญชีสั่งจอง ธนาคารกรุงเทพสาขาเขาวัง เลขบัญชีที่ ห้า สอง สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ชื่อบัญชีวัดมหาธาตุวรวิหาร วงเล็บวัตถุมงคล ครบถ้วนทุกสถานการณ์ ติดตามอ่านข่าว บทความ สารคดี และบทวิเคราะห์เจาะลึก ได้หนังสือพิมพ์เพชรภูมิ ฉบับวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้แล้วตามร้านขายหนังสือ ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี และติดตามข่าวด่วน ทาง Facebook Fanpage เพชรภูมิ ฮอตนิวส์ ดับเบิลยู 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 ดอท เพชรภูมิ ดอท คอม และ YouTube เพชรภูมิ Channel นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ